ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะแข็งแรงเดินได้อ่านี่นะคะเรียกว่าเก้าสองเก้ามันก็ไปแล้วอ่ะฮะมันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะแผงแรกนะคะค่ะ ก็คือหนึ่งกล่องของตัวผิดพันธุ์อมี30มเม็ดนะคะหนึ่งแผงเนี่ยจะมี10เม็ดประมาณ10เม็ดเท่านั้นเองเป็นมา5ปีนะคะ10เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจนทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสบ้างเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ถึง2กล่องเลยยังไม่ถึง2กล่อง<ช>อ่ะเดี๋ยวอ่ะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่กรแพงหนึ่งละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะเพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ สิบเมตรสิบเมตรสิบเมเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลยดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทํางานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรอาการวูเบียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดรแรกคะสามแคปซูลส,สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลยค่ะแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเป๋าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เคโอปุ๊บไม่หลับนอนอิ่มทั้งคืนเมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีพอไม่กินเคโอเนี่ยครับผลิตพันเคโอเนี่ยผมรู้สึกว่าดีดีแล้วคิดว่าหายเลยปะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติค่ะปกติไม่ปวดมั่นใจมากเลยใช่ไหมคกับผลิตพัตัวนี้มั่นใจครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อสุดยอดมากเลยะเออไขมันตกค้างก็เลยเยอะอันนี้อาการมันก็เลยบ้านมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้า ช่วยตลอดเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตี่นลำบากมากช่วงที่มีาการใช่ไหมคะลำบากมากเลยแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบเรียงคะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้วโอ้สามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวค่ะแล้วก็ปวดหัวมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดิอนนะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพลงค่ะจะจะมืมอนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะเทโอเนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะดีจริงๆค่ะถึงถึงได้ซื้อมากินค่ะค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ,คะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันทานเทโอเพียงแค่ 15วันเท่านั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีแล้วไม่มีแล้ว,ลวใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ,คะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะ,คะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนําท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้นะค,ะค่ะค่ะถ้าใครที่มีอาการแบบนี้นะคะ,คะแนะนําเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทําให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อมัอมาพาต ปวดหัวเวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดขัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมันจะร้อนระอุใช่ทรมานไหมคะช่วงที่ทรมานมากเป็นมากี่ปีคะเป็นมาตั้งแต่ปี4 3สนะคะแล้วรู้จักตัวผลิตพันคิวได้ไงคะพบอาจารย์ไปทำบุญที่วัดค่ะไปทำบุญที่วัดค่ะแล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทานคโอละคะถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลติอืมเได้ว่า มีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบมีอาการเหมือนเราแล้วเขาสอบถามว่าเขาทานอหนักมากแกเป็นหนักมากอายุดาวเทราเดียวกันรุ่นดาวคขาเดียวถามแกแกมาหาแหตเทียนใหญ่ข้าพันศาเฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่งอขาแข็งแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทําไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดีเอ้โหยาตัวนี้คือตัวนี้ได้ เคโอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนําคะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เาคือแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็บี้อวะผัวต้องป้อนข้าวเป็นหนักมากแล้วแต่ทำเคโอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้ใช่เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยปลี่ยนันทีเลยใช่ไหมคะเขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีก็จะเอาเทียนหญ่มาถวายวัด เขาทาจริงจริงอ๋อใช่เด็กได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหุ่นเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลยค่ะแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่าค่ะลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ ใช่แล้วนี่กินยา KO ปุ๊บไม่หลับนอนอิ่มทั้งคืนเราได้เห็นเพื่อนนกินดีขึ้นเรามาลองเองมันดีจริงเขาออกสื่อเนี่ยดีจริงดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้ KO สักร้อยคะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะคุณแม่ให้ร้อยก่อคะแนนถคะแนนเต็มร้อยสุดยอดมากเลยท้ามีร้อยให้เกินร้อยเพราะอไรใช่จริงคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อนได้ชีวิตใหม่ไหมคะ KO รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่โอ้โหสุดยอดเลยนะไม่ได้ชีวิตใหม่แล้วว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอทีโอเนี่ยใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทําบุญแม่ว่าบุญช่วยบุญนําพานะอะไรใช่สินค้าดีๆแบบนี้บุญนําพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทางานด้วยกันไปเคยปูนด้วยกันไม่เชื่อเลยยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สนค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะกล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อใช่มากเลยนะคะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทานเคโอเพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลท่านนั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุกตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะต้องตืนนนต่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไปตรงเวลากินน้ําก็น้อยก็มีอาการอย่างจะบอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ รู้สึกว่าตื่นมาเพลียเราก็เออไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่าสาเหตุคือหนึ่งดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนะี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่เงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายไปเซิร์ชอินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ KO นี่ะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะ,ะนั้นเ็เลยมั่นใจเราก็ทานผลิตภัณฑ์นี้ไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันลังหมอบอกเอ้ยไปทําอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่เหนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเอง มื่อทลงใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ